สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแกะ ของดองไม่ดองแกะของใหม่นะครับ ก็ได้เดอิดาระมานะครับของร้าน จำไม่ได้ละไอคลิปที่ผมไปเดินมิกจตุจักรครับนานแล้ว เพราะว่า วันนั้นวันอะไรนะวันอาทิตย์ที่สิบสี่ป่ะ เออนั่นแหละสิบสี่หรือสิบห้าผมจำไม่ได้ โอเคนะครับก็ นารูโตะนะครับเป็นของ Vibration Star นะครับ naruto vibrationstars เดอิดาระนะครับ ไอ้คำว่าหนึ่งนี่มันแปลว่าอะไร ไม่มั่นใจแต่ว่า ชื่อ Made in เวียดนามนะครับ ก็ดูกล่องกันก่อนอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบมาก ถึงซื้อมานะครับผม จะบอกเมนก็ไม่ใช่เพราะเพิ่งเคยสะสมตัวนี้ ชอบเวลามันปั้นระเบิดอะโคตรเท่ หมดแล้วหน้าหลัง มีแค่นี้ แล้วก็อันนี้นี่นะครับ ได้มาแบบลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จากนี้ เหลือประมาณสี่ร้อยเท่าไหร่นะ ลืมเดี๋ยวหักลบ เครื่องคิดเลขเอาเองนะกัน นะครับโอเคไปแกะกล่องกันเลยนี่นะครับเปิดแกะกล่องมาจะได้อันนี้ นะครับก็ ข้างในมีอะไร บ้าง ก็น่าจะเป็นตัวแต่ว่าไม่รู้มีกี่ชิ้นส่วนนะ อันนี้ โอ้ย โอ้ย อ๋อ ชุบ ชุบ โอ้ยมือเดียวลำบากออกมาแล้วนะครับ ก็คือมี อะไรเออ แบบนี้ โทษครับ มีตัวมีขามี ผมแล้วก็มีฐาน แค่นี้ อ้อมีขาตั้ง ไปแกะต่อกันเลยครับ ว่าชิงนะครับเราประกอบแล้ว เรียบร้อย สวยงาม สำหรับคนที่ชอบนะครับ งาน Vibration Star นี่นะฮะ ลอยไหม ไม่ลอย โอเคนะครับอันนี้ก็คือด้านหน้าและด้านข้าง หมุนแบบใช้มือ ด้านหลัง กับเสื้อคลุมแสงอุษา โอเคนะครับ เปรียบเทียบกับอะไรดี เดี๋ยวผมไปเอา Vibration ที่ผมมีอีกหนึ่งงานมาเทียบกันนะครับ ชิงมาอีกแล้ว มาเห็นเท้าก็รู้ว่าใคร นี่นะครับก็เป็นอุซุยเทนเงนนะครับ ที่เทียบกับท่าของเดอิดาระนะ โอเค ยอมรับว่า เออ อุซุยกินขาด แต่ว่าคนละเรื่องกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการแกะของใหม่แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม